ครับผม โอเคครับผม โอเคครับ มามาเอาเซ็ตรออะไร ยาวไปลูก
ลอยกระทงด้วยกันนะจ๊ะ
ปล่อยทุกข์ ปล่อยโศก ปล่อยโรค ปล่อยภัย ขอขมาพระแม่คงคา ที่ลูกได้ใช้น้ำทั้งอาบและกิน
ไปแล้วกระทงกระทง กระทง กระทง เอากระทงไม่ยอมไป
ป้าแก้วป้าแก้วมาดูกระทงป้าเล็ก
เอากระทงเขาไม่ยอมไป อ้าวทำไมมันเอียงกระเทเลย
มายืนยืนข้างน้องแล้วหันมาหามามีเร็วมามีจะรีบถ่ายเร็วอาหันมามอกโบโบหันมามอกโบ มายืนดูตรงนี้ ยืนดูตรงนี้มองเห็นไหม อ๋อมันมีมดงั้นค่ะไปดูข้างบนนะตรงโน้นอ่ะมองเห็น ขึ้นหรือยังขึ้น
ลอยกระทงแล้ว เทศบาลสูงเนินจ้า คนเยอะมากเลย งานลอยกระทง งานลอยกระทง
นะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนายไพศาล